พลังแห่งการรับ ศิลปะแห่งการปล่อยให้จักรวาลมอบของขวัญกลับมา หลายคนรู้จักการขอ แต่มีไม่กี่คนที่รู้จักการรับอย่างแท้จริง เพราะการรับไม่ใช่การวิ่งไล่ตาม แต่คือการเปิดหัวใจให้พลังดีๆได้ไหลเข้ามาอย่างสงบ ไม่ฝืน ไม่เร่ง ไม่กลัวจะพลาด เมื่อเราส่งพลังออกไปด้วยความรัก สิ่งที่ตรงคลื่นจะเริ่มเดินทางกลับมาหาเรา ในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง และในเวลาที่จักรวาลเห็นพอดี บางครั้งมันมาในรูปแบบของคนดีๆ บางครั้งมันมาในรูปแบบของโอกาสใหม่ๆ และบางครั้งมันมาในรูปของความสงบใจที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน ศิลปะแห่งการรับ คือการเชื่อว่าเราเหมาะสมที่จะได้รับ ไม่ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ แค่รู้ว่าเรามีค่าพอที่จะได้รับสิ่งดีๆนั้น เพราะจักรวาลไม่เคยลืมใคร มันเพียงรอให้หัวใจเราพร้อมเปิดรับของขวัญที่เราส่งออกไปเท่านั้นเอง ฉันJinchuพูดให้แล้วนะ